สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ เสาเอ็นและก็คานทับหลังกันนะคะ ก็ อันดับแรกเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะมันจะมีอะไรกันบ้าง นะคะ โดยโครงสร้างบ้านทั่วไปอะค่ะก็คือเราก็จะพบกันอยู่แล้วเนาะที่เราจะเห็นกันปกติก็คือเสาคานพื้นประตูหน้าต่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ส่วนหนึ่งที่มันจะมีอยู่ข้างในด้วยและบางท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้ว แล้วก็บางท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ ทราบ ดังนั้นเราจะมาทำการชี้แจงให้ฟังก่อนนะคะว่าในส่วนตรงนี้นะคะ นอกจากเสาคานพื้นแล้วเนี่ยมันมีอะไรด้วยนะคะที่เราจะพูดถึงตอนนี้ก็คือเสาเอ็นคืออะไรนะคะ เสาเอ็นเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ยึดระหว่างประตูหน้าต่างเข้ากับผนังนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าประตูชิดกับเสาไม่จำเป็นต้องมีเสาเอ็น นะคะ อาจจะมีแค่ฝั่งเดียว แต่ถ้าผนังถึงผนังและประตูอยู่ตรงกลางนะคะ ดังนั้นการก่อสร้างเนี่ยค่ะจำเป็นต้องมีเสาเอ็นมาประคับประคองประตูไม่ให้เกิด การเอียงเอ็นหรือทำให้ผนังชิ้นนั้นนะคะมีการล้มเกิดขึ้นได้ นั่นคือตัวนี้เสาเอ็นก็คือมีไว้เพื่อที่จะเอาไว้กั้นโครงสร้างระหว่างผนังถึงผนังนะคะ เพราะว่ามันมีช่องเจาะ นะคะเกิดขึ้นดังนั้นคือควรจะมีเสาเอ็นทีนี้คานทับหลังคืออะไร คานทับหลังก็คือจะเป็นเหมือนกันค่ะ เสาเอ็นมันจะเป็นแนวตั้ง ก็คือจะวางแนวตรงเนาะ เป็นเส้นตรงนะคะ ส่วนคานทับหลังเนี่ยมักจะอยู่แนวนอนนะคะ ก็พาดไปนั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเสาเอ็นหรือคานทับหลังเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ในช่วงของระยะความสูงหรือความกว้างเนี่ย เกิน3เมตรขึ้นไป แล้วก็จะต้องมีอะไรอย่างนี้นะคะ1ช่วงใน1ช่วง แต่เรื่องของการซอยหรือการเพิ่มระยะของคานทับหลังหรือว่าเสาเอ็นเนี่ยค่ะ โดยปกติอาจจะเป็น2เมตร50ถึงเมตรยี่ไม่ใช่เมตรยี่เมตร50นะคะ ขึ้นอยู่กับการออกแบบ ในเชิงของวิศวกรรมเนี่ยสามารถที่จะออกแบบเรื่องของคานทับหลังแล้วก็ เสาเอ็นได้นะคะ แต่โดยหลักๆเนี่ยก็จะมี2ตัวเนี่ยประกอบอยู่ด้วยกันเสมอ โอเค เราก็มาพูดถึงเรื่องความรู้เรื่องเสาเอ็นและทับหลังกันแล้ว นะคะ อันดับต่อไปเรามาใช้งานโปรแกรมกัน หลักๆเลยก็คือว่าเสาเอ็นเนี่ยเมื่อเราเขียนใช่ไหมคะด้วยตัวโปรแกรมเนี่ยมันคือขึ้นต้นว่าเสาอยู่แล้ว เพียงแต่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเครื่องมือกันนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้เสาเอ็นที่ เวลาการคิดเนี่ยค่ะมันก็จะไม่เหมือนกับเสาบ้านทั่วไป เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อน ตัวอาคารนะคะมันก็จะมีเรื่องของเสาเครื่องมือเสาใช่ไหมอันคือเรามาดูกันก่อนเสาตัวแรกนะคะ เสาตัวแรกมันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ20 คูณ 20นะคะคือเสาบ้านพักอาศัยทั่วไป นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนขนาดใช่ไหมคะเสาเอ็นเนี่ยก็ลักษณะก็คือเราใช้คำสั่งเสาเหมือนกันค่ะก็คือเสาเนาะจาก20 คูณ 20นะคะเปลี่ยนขนาดให้เล็กลงให้มีขนาดเท่ากับเสาเอ็นซึ่งเสาเอ็นเนี่ยค่ะเราใช้ขนาดเท่าไหร่ตามที่เราต้องการอย่างเช่นบางท่านเนี่ยเป็นเสาเอ็นแล้วที่ มีก่อฉาบโปะข้างนอกอีกทีหนึ่งดังนั้นคือขนาดของเสาเอ็นนั่นก็จะเล็กลงไปอีกอาจจะเหลือ7เซนแล้วก็มีฉาบอีกประมาณ 1.5 หรือ2เซน2มิลนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ เรื่องของโครงสร้างแล้วก็การออกแบบนะคะว่าต้องการให้เสาเอ็นเนี่ยติดตั้งแบบไหน นะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อเต็มนะคะเนื่องจากว่าเราใส่แบบเต็มๆเพียวๆให้ดูก่อนว่าขนาดมีความแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ก็คือข้อสังเกตนะคะเสาตัวแรกนะคะ วิธีการคือนะเสาตัวแรกเขาจะมี layer นะคะเราทำการสร้าง layer ไว้ที่ตัว S แล้วก็ AR column นะคะซึ่งเสาตัวนี้นะคะก็คือ นะเป็น layer ที่เราใช้งานสำหรับเสาโครงสร้างหลัก นะคะส่วนเสาโครงสร้างรองนะคะตัวนี้เราทำการเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเสาเอ็น นะคะตัวนี้ เห็นไหม งั้นหลักการเนาะก็คือให้ทำการสร้าง layer ขึ้นมานะคะ2ตัว เครื่องมือนะคะจะอยู่ในแท็บเครื่องมือ Option Element Attribute และเลือกคำว่า Layer นะคะ Layer แล้วก็ทำการด้านซ้ายมือนะคะด้านซ้ายมือจะเป็นกล่องเรื่องของหมวดประเภทงานต่างๆว่าต้องการจัดหมวดประเภทไหนนะคะด้านขวาก็คือทำการสร้าง new layer ขึ้นมาแล้วก็กดไปนะคะว่าต้องการสร้าง layer อะไรสมมติว่าเป็นเสาเอ็นใช่ไหม เสาเอ็น เนาะสมมติเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการกำหนดค่านะคะว่าเสาเอ็น layer ตัวนี้ค่ะสามารถใช้กับหมวดงานประเภทไหนได้บ้างก็ทำการเลือกเนาะแล้วก็เปิดลูกตา นะคะอย่างเช่นเสาเอ็นตัวนี้เนี่ยต้องใช้กับหมวดประเภทนี้ได้ก็เปิดลูกตาเนาะ แล้วก็อันไหนใช้ได้ไม่ใช้บ้างอะไรอย่างนี้ นะคะก็เลือกเอาแล้วก็ทำการกดอัปเดตไป นะคะมันก็จะมี layer เสาเอ็นเพิ่มขึ้นมาด้วยรวมถึงทับหลังด้วยนะเอ็นทับหลังด้วยนะคะก็คือสร้างแยกขึ้นมาเป็น2ตัว ก็คือหลักการคือการสร้างแบบนี้นะถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องของการสร้าง layer นะคะได้มีทำการทำวิดีโอไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้เรื่องของการทำการตั้งกลุ่ม set layer นะคะก็กลับไปดูในกลุ่มของ set layer อย่างละเอียดอีกทีนึงก็ได้ นะคะ โอเคเราก็ทำการสร้างเป็นเสาเอ็นนะคะแล้วก็เอ็นทับหลังนะคะคานทับหลังเรียบร้อยแล้ว นะคะหลักการก็คือพอเราใช้คำสั่งเสาใช่ไหมคะ คอลัมน์เนาะคอลัมน์แล้วทำการเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นเสาต้นแรกใช่ไหมคะ คือโครงสร้างหลัก เราใช้เป็นเสาโครงสร้างใช่ไหม ก็คือตัวนี้นะคะ ก็เขียนขึ้นไปเลยค่ะ ปกติก็คือขนาด 20 คูณ 20 เนาะ ก็คือ20 คูณ 20 แบบนี้ ทีนี้เสาต้นนี้นะ 20 คูณ 20 ถ้าเราต้องการให้มันมีเสาเอ็นด้วยใช่ไหมคะ ก็ขออนุญาต copy นะคะ แล้วก็เปลี่ยนขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการเสาเอ็นนะคะ มันจะมีเรื่องของเสาเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่2แบบนะ คือตัวนี้เนี่ยคือเขาจะไม่พอกกับเนื้อวัสดุนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยมันจะทำการพอกให้ด้วย อย่างเช่น ถ้าเราตีผนังไป แล้วก็เดี๋ยวมันจะพอกให้ อันนี้เดี๋ยวขอตั้งค่าให้มันกลายเป็นสัก10แล้วกันนะ ให้ดูนะคะ จุดหนึ่ง จุดหนึ่ง จุดหนึ่งนะ โอเค มันก็จะเป็น10เซนนี้นะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตีผนังให้ดู1ชิ้นนะคะ ผนัง 10 เซนแล้วกันเนาะ ตัวนี้10เซน ขีดผ่านนะคะ ขีดผ่านแบบนี้ ไว้ center ปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหม มันจะทำการพอกให้นะคะ ดูออกไหมคะ เดี๋ยวให้ขยับไปดูก่อนนะ นี่คือ10เซนใช่ไหมคะ แล้วซึ่งเสาเอ็นก็คือ10เซนด้วย เมื่อเอาผนังเนี่ยค่ะมาชนกับเสาเอ็นนะคะ โดยที่เราเลือกว่าเสาตัวเนี้ยค่ะ มีการพอกเกิดขึ้นตรงนี้นะ พอกเกิดขึ้นแปลว่าเนี่ยมันบวมขึ้น เห็นไหมคะ อันนั้นคือถ้าต้องการให้เสาเอ็นเนี่ยค่ะ พอกกับวัสดุของโครงสร้างปูนฉาบนะคะ แปลว่าขนาดต้องเล็กลงเหลืออาจจะเป็นเหลือสัก 0.7 นะคะ แล้วก็กดไป ทีเนี้ยเวลาเราดึงเข้าไปเนาะ มันก็จะกินกันแบบนี้นะคะ มันจะเท่ากันพอดีดี ดูเหมือนจะไม่เท่านะ แต่ว่าเวลาฉาบมันเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าถ้าไม่มั่นใจอะเป็น 0.8 ล่ะ เป็นไง 0.8 เห็นไหมคะ มันจะมีปูดขึ้นมานิดนึง ดังนั้นคือเนี่ยพื้นที่ที่เราฉาบมันก็คือ 0.7 ก็คือ 0.3 นะคะมันก็จะแบบนี้ ถ้าในกรณีที่ต้องการแบบเป็นเสาเอ็นแล้วก็ไม่บวกกับระยะฉาบนะคะ ก็ต้องมาปรับขนาดเสาให้เล็กลงนะคะ หรือถ้าแบบอีกแบบหนึ่งก็คือไม่พอกนะคะ ก็คือตัวนี้ก็มาเลือกสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เขาเป็น 10 เซน จุดหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นขนาดที่ 2 ตัวไม่เท่ากัน โอเคไหมอันนี้ก็จะเป็น 10 เซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 0.7 ที่บวกกับระยะพอกแล้วของวัสดุนะคะ ประมาณนี้นะคะทีนี้เนี่ยเราจะทำการคัดแยกยังไง เช่นใน 3D เนาะดูใน model แบบนี้นะคะ model ตัวนี้นะคะทำการเปลี่ยนให้เห็นว่าอาคารทั้งหมดเนี่ยค่ะ เราจะทำการโชว์สไลด์โชว์ไฮไลท์เฉพาะเสาเอ็นแล้วก็คานทับหลังเท่านั้นนะคะ มันจะมีเรื่องของ graphic override เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้ขออนุญาตลบนะ โอเค ทีนี้เราต้องการที่จะทำการเมื่อเราสร้างใช่ไหมคะ อันดับแรกคือเราต้องใส่ก่อนเนาะ ใส่เสาเอ็น แล้วก็คานทับหลังตามตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ย คานทับหลังวางอยู่โครงสร้างข้างล่างนะคะ อันนี้คือคานทับหลังวางทับแนวบนของตัวขอบ หน้าต่างแล้วก็ประตูนะคะ อันนี้คือเสาเอ็น เสาเอ็น นะคะ นี่คือเสาเอ็น อันนี้คือทับ ลักษณะนี้นะคะทีนี้เราทำการ เช็คเพื่อทำการดูว่า เอ๊ะ เราใส่ถูกหรือเปล่า แล้วก็ใส่ครบถ้วนไหมนะคะ เราสามารถทำการสร้าง graphic override ได้ graphic override นะคะ ก็จะอยู่ในหมวดของ graphic override คือหน้าจอมันเล็กลงอะเนาะ แล้วก็แถบเครื่องมือมันก็เลยหาไม่เจอ สักครู่นะคะ มาที่คำสั่ง อันนี้จริงๆ แถบเครื่องมือมันจะอยู่ข้างล่างนะคะ ขอสารภาพก่อนเนื่องจากพยายามจะขยายหน้าจอให้มันใหญ่ดังนั้นคือแถบเครื่องมือข้างล่างก็เลยหายไป นะคะ เพราะว่าหน้าจอไม่เต็ม ซึ่งตรงนี้ค่ะแถบนี้มันจะมีให้เลือกคำว่า Graphic Override อยู่ นะคะ แต่ว่าของเรามันหลุดหน้าจอไปนั่นคือไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเลือกจากข้างบนได้ ก็คือเลือก Graphic Override ข้างบนนะคะ เลือก Design ไม่ใช่ เลือก Document ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นคำว่า Graphic Override นะคะ หลังจากนั้นทำการเลือก อันดับแรกก่อนเลือกเป็นGraphic Override นะคะ ตั้งค่าก่อน ตั้งค่าขึ้นใหม่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราทำการสร้างใหม่นะคะ ไอ้ตัวนี้ที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยสร้างให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำการสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เปลี่ยนแล้วกัน อันดับแรกเลยช่องแรก new นะคะ ให้ทำการตั้งชื่อขึ้นมาว่าต้องการจะทำอะไร อย่างเช่น โชว์ นะคะ คานทับหลัง และเอ็น และเสาเอ็น โอเค เราจะโชว์เนาะ จึ๊บขึ้นมาเราจะได้มันเป็นหมวดนี้หนึ่งอันใช่ไหมคะ แต่ด้านนี้เนี่ยมันโล่งเลย คือมันยังไม่ได้มีหมวดที่เราต้องการเลือกนะคะ ให้ทำการ create ขึ้นมาก่อนนะคะ ก็มาทำการกด Manager Rules ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการสร้างเงื่อนไข ก็คือกด New ข้างล่าง นะคะ ชิ้นแรกที่เราการสร้างคืออะไร เราต้องการปิดทุกอย่างให้มันกลายเป็นสีเดียวกันก่อนนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี สีอะไรดีอะ เอาขอเป็น ตัวเก่าเป็นสีขาวเนาะ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีดำละกันอะ สีดำ จริงๆสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่ได้วอรี่ โอเค สีดำ เสร็จแล้ว นะคะ ปึ๊บ ขึ้นมาสีดำเนาะ เสร็จแล้วเงื่อนไขนะคะ criteria เนี่ย สีดำเนี่ยอะไรบ้าง นะคะ ซึ่งเราก็บอกว่าทั้งหมดเลยก็ได้อะทั้งหมดก่อน อันดับแรกลองก่อนนะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาเลือก Graphic Override Type แล้วก็เปลี่ยนตรง Surface นะคะ ให้ทั้งหมดเป็นสี เดียวกันนั่นก็คือสีดำ สีดำ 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 เอาสีดำไหนเนี่ย สีดำนี้ นะคะ แล้วก็ทำการกด โอเค ขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ ทีนี้ให้เรามากดบวก แล้วเราก็มาเลือก black หนึ่งอันนะคะ ฐานะ นะคะอ่ะทีนี้ เรากดโอเคดูก่อน เพื่อทำการเช็คว่าดำจริงเปล่า กดโอเค ปุ๊บ โอ้ยดำจริง เป็นอย่างที่เราต้องการแล้วเนาะ อ้าว กลับมาค่ะ Document อีกครั้งหนึ่ง Graphic Override เช็คค่ะ เป็นสีดำแล้วใช่ไหมมาทำการสร้างเงื่อนไขขึ้นมาอันที่2 Manage นะคะ สร้างกฎขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ปึ๊บเราทำการกด New ทีนี้เนี่ยเราต้องการแยกระหว่างสีเสาเอ็นกับสี ของ เอ็นทับหลังแล้วกันนะ งั้นก็เราเปลี่ยนว่าเป็น เสาเอ็น สีอะไรดีอะ สีเหลือง โอเคนะ เราเปลี่ยนเสาเอ็นเป็นสีเหลือง นะคะ เสาเอ็นสีเหลือง นั่นคือเงื่อนไขก็คือให้เราทำการเลือกตรงนี้ค่ะ Criteria เนาะ ให้เลือกเป็นเสา นะคะ หลังจากนั้นเสาเนี่ยมันมีหลายต้นถูกไหมคะ ให้ทำการเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเราจะเอาเฉพาะเสาเอ็น ดังนั้นให้เราทำการกด add ขึ้นมาหนึ่งตัว นะคะ แล้วมาที่หมวดของคำว่าmodel view แล้วก็เลือกคำว่า layer ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ และให้หา SAR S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  อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย SAR เสา N โอเค แล้วก็จะเป็นเสา N SAR นะคะ แล้วก็มา overlay เราก็มาเปลี่ยน surface มันให้กลายเป็นสีเหลือง สีเหลือง เอาเหลืองไหนดี เหลืองแบบจัดๆเลยแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ อ่ะ สร้างเงื่อนไขอีกอันนึง เสาเอ็นสีเหลือง ตึ๊บตึ๊บดับเบิลคลิกเข้ามา กดโอเคครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไม่ขึ้น อ่ะ กลับมาเช็คก่อน ให้ลองโยกนะคะ เสาเอ็นขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ตึ๊บขึ้นมา แล้วกด ขึ้นไหม ขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คือเสาเอ็นสีเหลืองนะ ทำไมต้องโยก เนื่องจากว่าการสร้างลำดับค่ะ ความสำคัญนะคะ อะไรอยู่ก่อนอยู่หลัง นะคะ มันก็จะเป็น ในกรณีถ้าเกิดเป็นสีดำใช่ไหมคะอยู่ข้างบนแปลว่ามันก็ทุกอย่างจะเป็นสีดำก่อน นะคะก็ย้ายโยกขึ้นมาเอาสีเหลืองมาสำคัญกว่าแล้วก็สีดำไปอยู่ข้างหลัง นะคะทีนี้ตัวต่อไปคือเสาเอ็นแล้วใช่ไหมคานทับหลังกดนิ้วเหมือนกัน ไม่ใช่กด manage แล้วก็ทำการสร้างนะคะเป็นคาน ทับหลัง สีอะไรดี เอาเป็นสีชมพู สีม่วงกันชมพู คืออยากสร้างสีแตกต่างมันจะได้ดูเห็นนะเนาะ แต่จริงๆสีอื่นก็ได้นะคะไม่ได้จำเป็นต้องตามนี้ทั้งหมด สีชมพู อยากได้สีแบบ จัดๆอะสีชัดๆ เป็นสีเมื่อกี้สีแดงสีเหลืองเนาะ สีม่วง เอาสีอะไรดีเอาสีนี้ได้ไหมไม่เอา เอาสีม่วงนี่ก็ได้อะ เราสร้างสีชมพูใช่ไหมคะเลือกสีชมพูแล้วนะแล้วสีม่วงนะ เสร็จแล้วก็มาที่ criteria แล้วก็เอาเป็น คาน และทำการกด add my ทำการ double click นะคะ และก็เลือกเป็น S คานเหมือนจะอยู่ในหมวดสักครู่นะ เราพยายามจะย่อ คานจะอยู่ในหมวด SS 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 beam นี่ตรงนี้นะคะ N ทับหลัง เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็ทำการเลื่อนครั้งหนึ่ง N ทับหลังสีชมพู โยกมา แบบนี้ นะคะกดโอเค แล้วก็จะเป็นสีเหลืองกับสีชมพูม่วง นะคะก็จะเป็นแบบนี้2สีแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็จะสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าอาคารเรามีตำแหน่งของ N ทับหลังอยู่ทั้งหมดกี่จุดของตัวบ้านนะคะ นี่คือ ประโยชน์ของตัว graphic override เพื่อที่จะมาแยกอันนี้นะคะอัน นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของตัว graphic override ที่เข้ามาช่วยให้เราสามารถสร้างเงื่อนไขนะคะของการตรวจสอบสินค้าอย่างเช่นอาคารตัวนี้เนี่ยมีการใช้เสาเอ็นอยู่ตำแหน่งไหนบ้างแล้วก็เปลี่ยนด้วยสีอะไร แล้วก็คานทับหลังสีอะไรซึ่งอันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ graphic override เพื่อเอาไว้แบบตรวจสอบ 1 2 คือเอาไว้สำหรับการนำเสนอ นะคะก็เป็นประโยชน์อีกชนิดหนึ่งนะคะโอเค เราก็เอาเสาเอ็นแล้วก็เอ็นทับหลังมาใช้กับโปรแกรมแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับนี้ก็สวัสดีจ้า